สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Vrising กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในสำหรับ part นี้นะทุกคนก็จะเป็น part ในการตีบอสนะทุกคนสำหรับวันนี้เราจะไปตีบอสตัวนี้เลยทุกคน ทาซูจอมวินาศเวหังนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็จะ drop ของดีมากเลยเนาะมีแท่นจอมวินาศเหวังนะครับ มีผลึกด้วยนะ แล้วก็มีถุงมือของแดคูล่านั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอ่าจัดการเจ้าตัวนี้กันนะ ก็แกะรอยเลือดเลยทุกคน แบบนี้นะครับ สำหรับบอสตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะทุกคนนี่เลยนะครับ นี่มีผลึกวิญญาณตรงนี้อยู่นะ ก็ ติ๊กเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับการเดินทางของผมเนี่ยก็จะเป็นการ warp ไปนั่นเองนะทุกคน ที่จริงอ่ะก็ไม่อยาก warp หรอก ถ้าเกิดว่ามันไม่เช้านะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยก็ว่าจะบินค้างคาวไปเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นี่น่าจะเป็น คลิปแยกไปเลยนะครับ เป็นตัวตัวไปเลยเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ อาจจะไม่เหมารวมนะทุกคน ต้องดูก่อนว่าตัวนี้มันยากมากหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยก็ มัดรวมการโจมตีไปเลยนะครับผม กับบอสตัวอื่นๆนะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ายากก็เป็นคลิปแยกจะดีกว่านะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องใช้ค้างคาวเนี่ยบินขึ้นไปนะ เพื่อที่จะไปรังของมันนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันตอนกลางวันไงทุกคน ซึ่งบินไม่ได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกทีตอนมืดเลยแล้วกันนะทุกคน แล้วก็ตีบอสกันเลยนะครับผม โอเคครับทุกคน ได้เวลาแล้ว ออกมาเลย อาโชนี่ออกมาแล้วครับ ก่อนอื่นเลย กินยาก่อนนะ อึ๊บ กินยาไปก่อน แล้วก็กินอีก อาเชิบ กินเข้าไป กินไปให้หมด ต้านศักดิ์สิทธิ์ <laughs> กินไปทุกอย่างเลยทุกคน ไปครับผม ได้เวลาแปลงร่างเป็นค้างคาว อาโช ข้ามาแล้ว นี่ไง ทาซู ทำมันแอบแอบกันนะ แอบแอบ ผมมันมีที่แอบปะเนี่ย เอาเลยนะทุกคน ไป ชุบ <laughs> ได้เวลาบวกเลยน้อง เอาเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แน่ นี่ โอ้โห โอ้โห ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห พ่นไฟ ต้องระวังดีๆนะ ไอ้ตัวนี้มัน ค่อนข้างทำอะไรได้หลายอย่าง อุ้ย ผมลืมกินเลือดเลย กินเลือดก่อน เออ มามามา อันนี้เป็นเลือดเวทนะครับ ผมต้องกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึกมากเลยทุกคน ต้องตั้งใจเล่นแบบสุดๆเลยเนี่ย ดูเงามันเอาไว้ทุกคน โอ้โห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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเคลงมาละ ค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบ เราต้องเก็บแดชเอาไว้นะครับหลบดีๆปุ๊บโอ้โดนอยู่ดี ลิงไป เหมือนมีธาตุน้ำแข็งด้วยนะทุกคน พ่นไฟ ระวังระวัง ไม่มีบอกด้วยนะครับว่าจะตกตรงไหนนะ โอ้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  มีลูกช้าและลูกเร็ว เวียง อุ๊ย ไม่ทัน ยังไงมันจะทำยังไง อุ้ยโดนหนึ่ง วิ่ง ปืนหลบได้ ไม่ยากเท่าไหร่ ครึ่งหลอดแล้วทุกคน มาแล้วโอ้โห เอฟเฟกต์ตระการตา โอ้โหหนาวนะเนี่ย หลบหลบ ต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลงมายังลงมายัง หนึ่งสอง ได้อีกแล้ว อุ้ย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  อุ้ยอันติมาแล้ว โอ้โห พ่นไฟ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  ปึ๊บ หวดสักทีดิหวดสักที ข้างในนี่แหละง่ายสุด สะบัดหาง จะทำอะไรต่อวะ โอเคโอเคโอเคเดินหลบเอา ต่อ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  สวย โหสามรอบเลยเหรอ โอเคค่อยๆหลบครับ ผมก็ตั้งใจได้คิ้วเข้มเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้โหกว่าจะ landing มานี่เลยมานี่มานี่เลยบินอีกแล้ว ขยันบินหลาย ลงมาซะดีๆอืออือ หืมมันหนาวนะรู้ไหม หือ อุ้ยร้อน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  หนึ่งสองแล้วก็มันตายซะอือ เอาพลังมา โอ้โหไอตัวนี้คือแบบว่า ไม่ยากนะทุกคนตัวเนี้ย มันช้ามากเลยอ่ะ มันช้ามาก skill หลบไม่ยาก เลยนะครับ
I feel stronger.
โอ้อะไรอ่ะ แสงแบบว่าผลึกวิญญาณนะครับ ได้มาแล้วทุกคน แล้วก็แปลงร่างเป็นค้างคาวก่อน อ๋อ อันนี้ผมจำได้แล้ว อันนี้มันต้องเดินกลับปะ
I will assert my will. From beyond,
ต้องขี่ม้ากลับ มันบินไม่ ได้นะครับ
return to my sign.
มันเป็นนี่เลยนะครับ เป็นผลึกวิญญาณของจอมเวท อ่า เวหังนะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ อืม โอเคครับทุกคนกลับบ้านก่อนนะ ชึบ เจอกันที่บ้านครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยนะผม เดี๋ยวผมจะเอาผลึกอันนี้ทำได้เลยมั้ง ใช่ไหม
Yes, I will embrace this power.
อ้าว อ๋อ มันเป็นเครื่องสวมใส่เหรอ อ๋อ โทษทีทุกคน เมื่อกี้ผมยังไม่ได้อ่านนะครับ มันเป็นเครื่องสวมใส่เฉยๆนะ ตรงนี้ก็จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำการโจมตีหลังและติดสถานะ ระเบิดโกลาหลเผาไหม้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ใกล้ เปลี่ยนท่าไม้ตายเป็นกระแสมิติหมุนวนนะครับ ผลึกวิญญาณจะเสียความคงทนไปเรื่อยๆ และซ่อมด้วยจิตโลหิตแรกเริ่มนะครับ ระหว่างการบุกรอยแยกเท่านั้น อ๋อ โอเค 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 อันนี้เหรอ กระแสมิติหมุนวนทุกคน ขออ่านนิดนึงนะครับ หายตัวจากมิติระนาบ และปรากฏตัวอีกครั้งที่ตำแหน่งเป้าหมาย ด้วยระเบิดที่รุนแรงสร้างความเสียหายเป็นมวล สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ติดสถานะเผาไหม้ และดึงศัตรูเข้าอยู่จุดศูนย์กลางนะ แป๊บนึงนะ ขอลองนะ ลองตัวสี่เนี่ย อ๋อ คือมันสร้างความเสียหายใน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมจะดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เออ ยังไม่ได้อ่านประวัติเลยนี่หว่า เดี๋ยวขออ่านประวัติของทาซูนิดนึงนะครับ ครั้งหนึ่งอสูรนี้เคยเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงของแดคูล่าโปรดปราน มาแสดงความไว้อาลัยต่อเจ้านายที่ดับสูญด้วยตัวที่ชุ่มเลือดอย่างเศร้าระทมนะครับ อยู่ท่ามกลางสายฝนเลือดที่อาบพิษที่กระหน่ำลงมานานเจ็ดวันเจ็ดคืน ตั้งแต่แดคูล่าตายไป มันน้อมรับความเจ็บปวดจากสายฝน ซึ่งต่างจากสัตว์มากมายที่ต้องทนทุกข์ ด้วยความรักและภักดีต่อราชาทรราช มันซึมซับเอาความเกลียดชังทั้งหมดจากคำสาปในสายฝน และกลายเป็นจอมวินาศเหวังนั่นเองนะครับ จอมวินาศเวหัง เออ โอ้โห ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงของแดคูล่านั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะปลดล็อกเป็นแท่นจอมวินาศเวหังนะครับ ใช้เป็นหยาดโอนิกแล้วก็แท่งเงินรัตติกานะ แล้วก็ปลดล็อกเป็นผลึกวิญญาณของจอมวินาศเวหังนะครับ แล้วก็ถุงมือของแดคูล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูถุงมือกันสักหน่อยไหม ถุงมือของแดคูล่านะครับ ไปดูสักนิดหนึ่งซีแต่เราจะทำใส่ด้วยนะ ถุงมือถุงมือถุงมือ นี่ไง ปลดล็อกมาสี่แบบเลยนะครับ สี่แบบนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็จะเอาเป็น อ๋อ ทักษะติด critical เวทมนต์นี้ก็ดีนะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใส่สองเซตเนี่ย เพิ่มเวทมนต์ดูดเลือดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มอัตราฟื้นฟู cooldown เวทมนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าใส่ครบสี่เนี่ย เพิ่มโอกาสติด critical เวทมนต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วิ หลังใช้หมอกนะครับ อ๋อ ก็คือเรา dash ปุ๊บแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ใส่พลังเวทไปเนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสติด cri ให้นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นทุกคน ส่วนอื่นๆก็ ไม่ค่อยตรงสายของผมสักเท่าไหร่เนาะ มีตรงตีกายภาพนะครับ ฟื้นฟูอาวุธอะไรแบบนี้เนาะ แต่ส่วนผมเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดนี้แหละทุกคน น่าจะเข้าสุดแล้ว เป็นชุดสายเวทนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นถุงมือป่าชั่วร้าย โอ้ที่เรามีอยู่ด้วยนะ แล้วก็ต้องใช้ผ้าทอเงานะครับ แล้วก็หนังค้างคาวฟอกนะ มีทุกอย่างเลยทุกคน ทั้งนั้นทำเลยนะครับ มี หนังฟอกนะครับ อันนี้คือเครื่องฟอกหนังแบบใหม่นะ อันนี้ผมก็ทำทิ้งไว้แล้วนะครับ มีอยู่เจ็ดสิบสามนะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ เป็นผ้าทอเงานั่นเอง เราก็ทำเลยทุกคน นี่เลย ใช้เวลาสองนาทีนะครับ ก็เอาไว้งั้นก่อนแล้วกันเนาะ อันต่อมาที่เราจะทำกันก็คือเจ้านี่เลยทุกคน เป็นแท่นจอมวินาศเหวังนั่นเองนะครับ ใช้แท่งเงินรัตติกาลแล้วก็หยาดโอนิกนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เตรียมของเสร็จแล้ว ได้มาแล้วนะครับ เป็นแท่งจอมวินาศเวหัง โอ้ อ่านยากเหลือเกิน ไม่มีที่วางแล้วครับ ผมจะวางแบบมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้เต็มเหลือเกิน อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะ อ๋อ ต้องใส่อันนี้ด้วยเหรอ อ่ะ ใส่ไป ใช่ไหม ใส่ปุ๊บ แล้ว ยังไง เอ้า แล้วทำไงอ่ะ ฮะ แค่นี้นะ เฮ้ย ปกติมันจะได้บัฟนะ มันเหมือนกับเป็นแค่แท่นวางเฉยๆทุกคน แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องหาแท่นให้ครบก่อนหรือเปล่า แล้วมันถึงจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันจะได้อันติใหม่ แล้วมันก็สร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยผมจะดู ในส่วนของ อ่า skill ที่เราใช้ประจำแล้วกันเนาะ ไปที่ตำราเวทเนาะ ก็ มาที่อันนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เลย ในส่วนของตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย คือมันปล่อยลูกบอลเนี่ยสี่ลูกนะครับ สร้างความเสียหายเวทมนต์เนี่ยสองร้อย สี่ลูกก็แปดร้อยไงทุกคน อันนี้ดีกว่านะครับ สำหรับการสู้บอส ในมุมมองของผมนะ ส่วนเจ้านี่ผมก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ในนี้ ชึบ เนี่ยไม่เห็นมันทำอะไรได้เลย เปลี่ยนชื่อได้ด้วย น่าจะต้องมีให้ครบก่อนละมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะครับ เมื่อก่อนอะมันจะได้รับ buff นะครับ ถ้าเกิดว่าเอามาใส่ไว้ในนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่เห็นทำอะไรได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคก็ทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาชุดกัน ชุดน่าจะเสร็จแล้วนะ นี่ไง ชุดเสร็จแล้ว ตอนนี้ชุดเกียร์ของเรานะครับ ถ้าเกิดใส่ทุกอย่างนะ ถืออาวุธด้วยนะ ชุบ ถืออาวุธ แล้วก็ใส่กำไลนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ แปดสิบแปด นะทุกคน น่าจะต้องใส่ชุดที่มันครบก่อนอะถึงจะมี ability อะไรใหม่ๆมาให้เราดูกันนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามการตีบอสตัวหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม